เพื่อนๆที่น่ารักเคารพรักทุกๆท่านนะคะ ช่องแพรวาทาลอต391 ขอต้อนรับทุกคนอีกครั้งหนึ่งในคลิปนี้เราก็จะมาทำคลิปทำนายดวงชะตาของผู้ที่เกิดในปีชวดนะคะ คนที่เกิดปีหนูของเราดวงครึ่งหลังนะคะ ปี 2564 นี้ในเรื่องทั่วไปของคุณ การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่ยิปซีไทยนะคะ แล้วก็มีข้อความจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากจักรวาลอยากฝากบอกมาถึงเพื่อนๆทุกคน การดูดวงนี้ก็เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงว่าเป็นดวงของใครเพียงคนเดียว หากผิดพลาดประการใดนะคะ ขออภัยอย่างสูงไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆทุกคน เรามาเริ่มต้นกันเลยนะคะ ในส่วนดวงโดยทั่วไปของผู้ที่เกิดปีชวดนะคะ ไพ่ที่คนปีชวดได้นะคะ คุณได้ครองราชสมบัติพระฤาษีชนก และก็พระรามครองราช เพื่อนๆปีชวดอาจจะมีเวลาให้กับครอบครัวมากยิ่งขึ้น มีความสมบูรณ์พูนสุขนะคะ ในชีวิตรักแล้วก็ชีวิตครอบครัวของคุณ มีโอกาสได้ให้เวลาซึ่งกันและกัน มีการปรับความเข้าใจกันของคนในครอบครัวนะคะ เป็นคู่รักที่ครองรักกันมีทุกสิ่งทุกอย่างสมบูรณ์นะคะ มีบ้านมีรถ มีลูกเต้า มีลูกที่น่ารักนะคะ มีความสุขเกิดขึ้นสำหรับคนในครอบครัว ส่วนใครที่ยังเป็นคนโสดนะคะ คุณก็ได้มีโอกาสปรับความเข้าใจกับพี่น้องพ่อแม่นะคะ และได้อยู่ดูแลใกล้ชิดนะคะ บางครั้งเป็นความสุขความสมบูรณ์นะคะ ที่เกิดขึ้นจากครอบครัวที่แข็งแกร่งและก็มั่นคง พระฤาษีชนกบางคนอาจจะต้องใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้นะคะ เป็นช่วงที่เราจะต้องปลีกวิเวกก็ต้องไปเรียนรู้เรียนต่อเรียนที่จะทำธุรกิจต่อหรือว่าอาจจะไปเพิ่มทักษะให้กับตัวเองในสิ่งที่ตัวเองจะทำนะคะ คนที่อยู่ในสายนักบวชนักพรตนะคะ ครูบาอาจารย์นะคะ ก็ค่อนข้างที่จะดี คนที่ต้องการอยู่คนเดียวปลีกวิเวกนะคะ บางครั้งอาจจะต้องปรึกษาคนรอบข้างในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ บางครั้งคุณอาจจะเครียดและวิตกกังวลมากเกินไป อาจจะทำให้คุณมองทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างในแง่ลบนะคะเหมือนกับเป็นช่วงเวลาที่ได้พักแล้วก็ออกห่างจากนะเพื่อนฝูงหรือสังคมนะคะทำให้เรากลับมาเข้าใจวิถีชีวิตสภาพจิตใจของตัวเองมากขึ้น บางคนก็เป็นคนที่ค้นพบตัวเองเจอในสิ่งที่มันใช่ตัวเองนะคะ เหมือนกับเป็นช่วงเวลาพักผ่อนพระรามครองเมือง คนที่ทำงานเกี่ยวกับเจ้าของกิจการเจ้าของธุรกิจหรือว่าทหารตำรวจ คนที่มียศถาบรรดาศักดิ์มีลูกน้องบริวารคุณก็เป็นคนที่ยึดหลักความจริงใจและก็มั่นคงในการดูแลผู้คนนะคะรักษาผลประโยชน์แล้วก็ทำงานมุ่งมั่นจริงจังนะคะต้องจัดสรรจัดการในธุรกิจของคุณก็ยังคงพอไปต่อได้นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะคนที่มียศตำแหน่งคุณอาจจะได้รับข่าวดีหรือได้รับสิ่งดีๆนะคะ เป็นคนที่ใส่ใจในการทำงานแล้วก็ยึดหลักความเที่ยงตรงยึดมั่นในหลักความจริงดูแลลูกน้องบริวารได้ทั่วถึงเข้าอกเข้าใจนะคะคนที่เป็นลูกน้องคนที่เป็นบริวารของคุณและใช้งานได้ตรงหลักนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำขึ้นมามักจะประสบความสำเร็จด้วยตัวคุณเองความมุ่งมั่นและความขยันนะคะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่เที่ยงธรรมแล้วก็ให้ในสิ่งที่ดีๆเมตตาแก่คนอื่นอย่างเที่ยงตรงเที่ยงธรรมนะคะ ใครก็ตามที่ติดต่อเกี่ยวกับประสานงานนะคะในด้านต่างๆกับคนต่างชาติค่อนข้างให้ผลดีบางครั้งคุณก็อาจจะมีคนรักนะคะนี่เป็น The Employer นะอาจจะมีคนรักที่มาจากต่างชาติต่างภาษาหรือต่างแดนนะคะก็ค่อนข้างที่จะให้คุณกับคุณ ธุรกิจก็เช่นเดียวกันนะคะหากเพื่อนๆมีการติดต่อประสานงานกับชาวต่างชาติและธุรกิจก็มีโอกาสที่จะไปได้ไกลนะคะมีเงินมีทองนะคะมากขึ้นต่อไปเรามาดูในเรื่องของการงานนะคะ ภายในส่วนการงานนะคะเพื่อนๆได้สามประสูติหนุมานปราบมายราบแล้วก็วานรถมทะเล ในเรื่องการงานอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องที่ดีนะผู้อ่านมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะคุณอาจจะ ได้โอกาสในเรื่องการงานนะคะมีเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นตามสิ่งที่คุณต้องการนะคะอาจจะหางานใหม่หรือว่างานที่คุณทำอยู่อาจจะมีโอกาสที่ดีขึ้นหรือมีทางที่จะให้ไปได้นะคะมีสิ่งที่ดีๆที่เกิดขึ้นนะคะขึ้นอยู่กับสิ่งที่คุณเคยทำมานะคะคุณต้องการประสบความสำเร็จในเรื่องการงานหนุมานปราบมายราบค่อนข้างจะเป็นไพ่ที่ดีมากๆนะคะเพื่อนๆจะทำอะไรก็มักจะประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นคนมีอำนาจวาสนาบารมีงานที่คุณทำมักจะมีคู่แข่งนะถ้าใครทำงานในลักษณะสายงานที่จะต้อง นะคะมีคู่แข่งคุณก็มักจะเป็นคนที่ชนะเสมอนะคะแล้วความขยันขันแข็งนะความแอคทีฟในตัวของคุณเองทำให้เป็นสิ่งที่นะคะวิเศษสำหรับคุณเหมือนกับหนุมานนะคะเป็นคนที่มีพลังมีไฟในการทำงานเสมอสิ่งใดก็ตามที่คุณคิดและก็ทำนะคะมุ่งมั่นมักจะประสบความสำเร็จถึงแม้ในช่วงระยะครึ่งปีหลังเนี่ยเพื่อนๆอาจจะต้องเหนื่อยมากกว่าเดิมนะคะวานรถมทะเลอาจจะทำเยอะขึ้นแต่อาจจะได้เท่าเดิมหรือบางคนอาจจะต้องอดทนถ้าหากเปลี่ยนงานใหม่หรือกลับมาทำในส่วนต่างๆที่ ถ้าเปลี่ยนงานใหม่หรือว่าเรามาทำในสิ่งที่เรายังนะคะไม่ถนัดหรือว่ายังไม่คุ้นเคยคุณอาจจะต้องนะคะใส่ใจในเรื่องของงานมากกว่าเดิมแล้วก็ทำให้มากกว่าเดิมกว่าคุณจะประสบความสำเร็จนะคะแต่ว่ายังไงก็ค่อนข้างจะเป็นความสำเร็จที่งดงามวานรถมทะเลนะที่นี้จะเป็นการเริ่มต้นเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เพื่อนกลับมามีความสุขกลับมามีทุกสิ่งทุกอย่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถึงแม้ว่าอาจจะช้าแต่ว่าปังนะคะประมาณนี้หากคุณคนไหนนะคะที่มีความคิดอยากจะปรับปรุงเปลี่ยนงานหรืออาจจะหาอะไรทำเพิ่มสามประสูตรนะที่นี้ก็ทำได้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่ประสบความสำเร็จได้ ต่อไปเรามาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ในส่วนการเงินนะคะคุณได้พิเภกถูกเนรเทศพิธีสยุมพรนางสีดาลุยไฟ พิเภกถูกเนรเทศเพื่อนๆอาจจะมีปัญหาขาด สภาพคล่องทางการเงินนะคะการเงินอาจจะบางคนนะไม่พอใช้อาจจะค่อนข้างที่จะขัดสนและบางคนก็อาจจะไม่คล่องตัวทำให้จับจ่ายใช้สอยไม่เป็นเหมือนเมื่อก่อนนะคะหรือว่า อาจจะมีขีดจำกัดในการใช้จับจ่ายใช้สอยอาจจะมีการใช้ที่จะต้องประหยัดมากยิ่งขึ้นนะคะ บางคนก็อาจจะขาดสภาพคล่องในส่วนนี้ไปนะคะไม่ใช่ทุกคนนะคะพิธีสยุมพรแล้วก็นางสีดาลุยไฟแต่เรื่องดีๆที่เกี่ยวกับการเงินก็ยังจะมีเข้ามานะคะพิธีสยุมพรนะที่นี้อาจจะเป็นแค่บางครั้งบางคราวอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับเรื่องของการเงินนะคะยังมีโอกาสที่จะ ดีคนอาจจะ มีโชคมีลาภมีสิ่งที่ดีมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินผู้หลักผู้ใหญ่ให้พรผู้หลักผู้ใหญ่ให้เงินนะคะมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณในเรื่องของการเงินสามารถที่หยิบยืมหรือว่าอาจจะเป็นการผ่อนจ่ายจากธนาคารนะคะหรือว่าอาจจะมีการงดชำระหนี้แล้วก็เงินที่เพื่อนๆถูกหยิบยืมไปก็มีโอกาสที่จะได้คืนนะคะมีสิ่งต่างๆที่เฝ้าหวังในเรื่องของการเงินก็อาจจะประสบความสำเร็จนะคะ อาจจะต้องอดทนอีกสักระยะหนึ่งพิธีสยุมพรนะที่เนี้ยเพื่อนๆอาจจะวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องการเงินแต่ถ้าคุณอดทนอีกสักระยะหนึ่งจะมีข่าวดีในเรื่องของการเงินนะคะประมาณ 60-40% จะทำให้การเงินของเพื่อนๆดีขึ้นอาจจะอย่างที่บอกไปหยิบงานหรือไปเจองานที่ทำให้เราสร้างเงินเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือคุณนะคะคุณไปหยิบยืมเขาก็มักจะสำเร็จแล้วก็อาจจะมีบางคนที่ถูกหยิบยืมนะคะซึ่งอาจจะมีโอกาสที่เขาจะเอาเงินมาคืนคุณนะคะนางสีดา สถานการณ์ทางการเงินของคุณถึงแม้นะคะอาจจะตึงเครียดอาจจะมีเรื่องที่ให้คิดวิตกกังวลแต่คุณต้องใจเย็นๆนะคะพิธีสยุมพรแล้วก็นางสีดาลุยไฟจะมีเรื่องดีๆที่เกิดขึ้นกับในเรื่องการเงินของคุณได้เงินนะคะมาก้อนนึงหรือได้เงินเพื่อมาต่อยอดธุรกิจหรือว่ามากินมาใช้จับจ่ายใช้สอยนะคะเพื่อให้คุณผ่านตรงนี้ไปได้บางคนก็อาจจะไปทำงานหยิบจับงาน ที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะคุณอาจจะได้เงินได้ทองมาจากสิ่งนี้แล้วสิ่งที่คุณเฝ้ารอคอยอาจจะเป็นโชคลาภ มันเหมือนเป็นช่วงที่เราจะต้องพิสูจน์ตัวเองนะคะในเรื่องของการจับจ่ายใช้สอยแล้วก็การวางแผนในเรื่องของการเงินซึ่งคุณก็จะผ่านมันไปได้นะคะการเงินของคุณนะคะยังมีโอกาสที่จะมีมากขึ้นหรือมีเพิ่มขึ้นนะคะให้คุณเบาใจแล้วก็อย่าพยายามเครียดมากนะสำหรับเพื่อนๆบางคนนะคะก็เป็นคนที่มีเงินมีทองมีความอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วบางคนก็บ้านมีฐานะนะคะอาจจะเป็นเรื่องตึงเครียดเล็กๆน้อยๆมีช่วงเวลาสั้นๆคุณอาจจะนะคะอาจจะต้องประหยัดมากขึ้นหรือบางคนอาจจะต้องใช้จ่ายแบบแค่จะต้องมีการวางแผนให้มากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะคะต่อไปเรามาดูในเรื่องของความรักนะคะ ความรักคุณได้ทศกัณฐ์เกี้ยวนางสีดาค่อมกุลีกุจอแล้วก็นางอัปสรเพื่อนๆที่นะคะอันนี้โดยรวมนะคะคุณมีความสุขมีความสมบูรณ์พูนสุขเกิดขึ้นในเรื่องของความรักและก็ครอบครัวอย่างที่บอกนะคะ ใครนะที่นี้อาจจะมีโอกาสได้แต่งงานนะคะได้เจอคนรักที่ดีมีคนเข้ามาจีบมีคนเข้ามาสนใจนะคะแล้วก็เป็นคนที่ถูกอกถูกใจนะคะเป็นคนที่ตรงใจคุณด้วยซ้ำนะคะในบางคนนะอาจจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับนะคะสถานการณ์หรือเรื่องเก่าๆหรืออาจจะเป็นคนเก่าที่กลับมานะคะเป็นตัวเลือกเก่าที่กลับมาก็ได้หรือเป็นตัวเลือกที่อยู่ในใจของคุณอยู่แล้วคุณอาจจะมีโอกาสที่ได้ไปเจอเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะเอาคนโสดก่อนละกันนะคุณอาจจะเจอคนที่เข้ามาจีบคนที่ถูกใจคุณนะคะมีโอกาสที่จะสมหวังในความรักมีเรื่องการแต่งงานการมั่นหมายนะคะหรือการพูดถึงในเรื่องของการแต่งงานการมีคนรักมีความรักที่มั่นคงมากยิ่งขึ้นมาจากนะคะสภาพแวดล้อมเดิมๆหรืออาจจะมีเพื่อนเป็นแม่สื่อแม่ชักนะค่อมกุลีกุจอ มีเพื่อนแนะนำชี้นำให้คุณเจอคนนี้นะคะแล้วก็ อาจจะได้กลับไปอยู่ในสภาพแวดล้อมเดิมๆหรืออาจจะเป็นตัวเลือกเก่าๆนะคะตัวเลือกเก่าๆที่กลับมาเจอกันหรือกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่งคุณอาจจะตัดสินใจคบคนคนนี้ประมาณนี้นะคะแต่ก็ต้องระวังนะคะบางครั้งก็อาจจะเป็นเพื่อนนี่แหละค่ะที่ทำให้เราเข้าใจผิดเกี่ยวกับนะคะตัวเลือกของเราหรือคนรักของเรานะคะให้คุณฟังหูไว้หูนะคะคุณอาจจะ ผิดหวังในเรื่องความรักยังไงก็เป็นคนที่ไม่ขาดในเรื่องของความรักนะคะนางอัปสรนะคะเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ถ้าเลิกกับใครหรือว่าไม่สมหวังในความรักก็มักจะมีคนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆนะคะเป็นคนที่เสียใจแล้วก็อกหักผิดหวังในเรื่องความรักไม่นานนะคะคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มีความเป็นตัวตนของตัวเองและมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองนะคะมี passion ในการพูดจาการแต่งตัวนะคะเป็นที่รักที่เมตตาของใครที่พบเห็นได้ง่ายนะคะมีเหมือนกับว่าใครเห็นก็สะดุดตานะคะ ส่วนคนมีคู่นะคะความรักของคุณก็ยังไปได้เรื่อยๆนะอาจจะมีในเรื่องการระแวงนะคะในตัวคนรักหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะที่มีใครมาชอบมีใครมาให้ความสนใจนะคะแล้วก็ระวัง เพื่อนๆหรือเพื่อนฝูงนะคะอาจจะใช้คำพูดหรือมีเรื่องอะไรมาบอกคุณนะคะพยายาม ให้คุณฟังหูไว้หูนะคะคนรักของคุณแล้วก็คุณยังไปกันได้นะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะอย่างที่บอกคุณเป็นคนที่หน้าตาดีมีออร่าอาจจะมีหนุ่มๆสาวๆมาขายขนมจีบแล้วก็เป็นที่รักที่เมตตาของใครหลายคนนะคะ ความรักของคนมีคู่นะคะคุณก็ยังไปต่อได้นะแต่ว่า นะคะขอเน้นอย่าทะเลาะกันนะคะกับเรื่องที่ผู้อื่นนำมาเล่าหรือว่าสิ่งไหนก็ตามที่คุณยังไม่เห็นด้วยตัวเองนะคะอย่าพยายาม มีปัญหากันเกี่ยวกับเรื่องนี้ถ้ายังไงให้ปรึกษากันแล้วก็คุยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเพื่อนๆที่มีคนรักแล้วนะหรือว่าแต่งงานแล้วนะมีครอบครัวก็ได้คุณอาจจะได้กลับไปในสภาพแวดล้อมเดิมๆหรืออาจจะได้พบเจอเพื่อนเก่าสังคมเก่าหรือว่าคนรักเก่าของคุณก็ได้นะคะโอกาสที่ทำให้คุณได้กลับมาเจอกันได้พบเจอกันโดยบังเอิญนะคะต่อไปเรามาดูในเรื่องของข้อความจากจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากฝากบอกมาถึงคุณ สามข้อความนี้นะคะ อาจจะไม่ใช่ของเพื่อนๆทุกคนนะคะอาจจะเป็นบางข้อความหรืออาจจะเป็นของคุณทุกข้อความก็ได้นะคะให้รับฟังรับชมโดยใช้วิจารณญาณเทวดาประจำตัวนะที่นี้นะคะคุณเป็นคนที่มีเทวดามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นกับคุณถ้าคุณพิเภกถูกเทรเทศไม่สบายใจหรือทุกข์ใจเป็นกังวลใจนะคะให้ไหว้พระสวดมนต์นะคะแล้วก็แผ่เมตตาอาจจะเป็นทั้งเทวดาแล้วก็เจ้ากรรมนายเวรนะคะคือขอกุศลได้ไหมต้องการบุญกุศลจากผู้มีบุญเช่นคุณนะคะสิ่งไหนก็ตามที่ง่ายๆที่คุณทำได้ก็พยายามทำนะคะสิ่งที่เกิดขึ้นหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นกับคุณอาจจะผ่านพ้นไปและทำให้สถานการณ์ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ เราลงทุนสร้างบุญสร้างกุศลโดยไม่ได้ใช้เงินนะคะ เป็นเรื่องง่ายๆที่เราทำได้ ถ้ามีเวลาก็อยากให้คุณทำนะคะ ผูกพันในอดีตชาติอย่างที่บอกอาจจะเป็นทั้งเทวดา แล้วก็เจ้ากรรมนายเวร ผูกพันในอดีตชาติก็อาจจะเป็นทั้งสองนะคะ ทั้งสองอย่างนะ บางคนก็เป็นเทวดาประจำตัวที่ปกปักรักษาตัวนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่ตามมานะคะ ในตัวของคุณ หรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวร หากคุณมีเวลานะคะ ก็แผ่เมตตาแล้วก็สร้างกุศลอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้นะคะ จะทำให้ชีวิตของคุณยิ่งรุ่งเรืองและประสบแต่ความโชคดีนะคะ คนที่เกิดปีชวดการทำนายก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบช่วยกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงที่คุณเข้ามารับฟังรับชมนะคะ